Hi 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 สวัสดีทุกคนค่ะ
วันนี้ตื่น
เช้ามาอากาศสดใสมากสายลมแสงแดดและดอกแอปเปิลของเราก็ออกดอกแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้ค่ะ
พวกเราก็เตรียมตัวจะไปเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลเลยเก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝากทุกคนค่ะ
เรานะคะ
ช่วงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นฤดูกาลดอกไม้เบ่งบานป่าทิวลิปของเราเอง
นี่คือ
ใครสนใจจะช่วยเราถอนหญ้าไหมคะ
ค่ะ
คนคิดเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ
เวลาเห็นดอกไม้สวยๆ แล้วรู้สึกใจฟูมากๆเลยคนจำเรื่องนางแมวที่เราเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ทุก
ตอนนี้นางคลอดลูกแล้วนะคะล่าสุดเราเจอน้องแมวหนึ่งตัวค่ะแมวกำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยค่ะ
ค่ะ ล่า น้องแมว
รู้สึกว่าน้องจะคลั่งรักน้องแมวมาก
ลูกสาว
ก็ตามติดน้องแมวทุกฝีก้าวนะคะป๊าป๊าต้องรีบเอาน้องแมวไปเก็บด่วนที่เหลือไม่รู้ว่าตายหรือรอดชีวิตนะคะ
มาหนู ตัวค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ยังหาไม่เจอแต่ภาวนาให้น้องแมวแข็งแรงและปลอดภัยนะก็ได้แอบมองลูกสาวนะคะ
เจอ เรานะคะ
ทุกคนรู้สึกว่าลูกสาวอ่อนโยนแบบซนๆนะแอบจุ๊บน้องแมวด้วยหนึ่งที
ความค่ะ
รู้สึกว่าลูกสาวคลั่งรักน้องแมวมากแมวก็วนๆอยู่แถวนี้นะคะ
ค่ะ
Okay, finit.
ป๊าป๊ากลัวว่าแม่แมวจะมาข่วนน้องนะคะ เลยต้องเอาลูกแมวเข้าไปเก็บท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
แม่แมวก็ได้คาบลูกแมวหนีไปนะคะ น้องร้องไห้ใหญ่เลย หาลูกแมวไม่เจอ นี่ก็เป็นระหว่างทางเดินทางไปเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลนะก็ไม่ลืมเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนค่ะระหว่างทางเราก็จะมาเล่าถึงประวัติของประเทศสโลวาเกียให้ทุกคนฟังนะคะ
เราคะ ค่ะ
ผิดถูกมากน้อยประการใดต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ซึ่งประเทศสโลวาเกียนะคะก็จะอยู่ทางฝั่งยุโรปกลางนะคะ
ค่ะ
เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลค่ะ
เป็น
ซึ่งมีแม่น้ำดานูบไหลผ่าน
ค่ะ
และเป็นประเทศที่มีแหล่งน้ำน้อยค่ะประเทศที่มีภูเขาล้อมรอบนะคะ
เป็นประ
ทุกคนหนึ่งมีหลายฤดูเลยก็ว่าได้ค่ะ
วัน
ถึงแม้จะเป็นอากาศร้อนก็ตามได้ว่า
เรียก
สามถึงสี่ ฤดูมัดรวมกันนะคะ ทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็ดูสดใสมากนะคะ
และ
แสงแดดสายลม และมองเห็นภูเขาไกลๆค่ะนอกจากนี้นะคะ
นอก
ประเทศสโลวาเกียก็ยังมีพื้นที่ติดกับออสเตรีย ฮังการี
และประ
โปแลนด์ประเทศเชโกสโลวาเกียนั่นเองค่ะ คนถามว่าประเทศสโลวาเกียแยกจากประเทศเช็กเกียใช่หรือเปล่า
ค่ะ
คำตอบคือใช่นะคะทุกคนก็คือบรรยากาศโรงพยาบาลที่คุณปู่มารักษาตัวนะคะบรรยากาศคือดีมากนะคะ
ข่าว และนี่ ค่ะ
มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นภูเขา ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ไปเยี่ยมคุณปู่นะคะเห็นโรงพยาบาลสวยดีและสะอาดมากนะคะ
เขา ค่ะ
ทุกคน เราก็เลยเก็บภาพสวยๆด้านในมาให้ทุกคนดูค่ะ
คน
ที่นี่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนมากนะคะ ทุกคน
เราก็พยายามที่จะถ่ายภาพบรรยากาศในโรงพยาบาลให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน
บังเอิญไปเจอเจ้าหน้าที่พอดีค่ะ ก็เลยรีบวางกล้องลงทันทีนะคะ บรรยากาศที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนออกมาข้างนอกคือลมแรงมากนะคะ
แล้ว
ทุกคน เพราะว่าที่นี่อยู่ติดภูเขานะคะ เยี่ยมคุณปู่เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
พวกเราก็
ตกลงกันว่าจะทำปิ้งย่างกินกันในวันนี้นะคะ และนี่ก็คือ leader แถวบ้านเราค่ะเราก็ไม่ได้เข้าไป
ซึ่งพวก
leader ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องหลับค่ะ มาถึงบ้านน้องก็ตื่นเลยนะคะป๊านะคะ
คะ
ก็ซื้อน่องไก่ซื้อปีกไก่มาทำปิ้งย่างให้พวกเรากินนะตอนเช้านะคะ
คะ
เห็นนกบินวนๆอยู่ในห้องเก็บของของพวกเรา ก็เลยแวะเข้ามาดูในห้องเก็บของสักหน่อย แล้วก็แอบถ่ายผักคะน้าที่เราปลูกไว้นะคะความหวังดีของอาเปิดหน้าต่างไว้ให้คะน้าโดนแสงแดดทรงน้องๆเหมือนจะไม่รอดนะคะ
ด้วย แต่
ทุกคนลมแรงมากและตอนกลางคืนไม่ได้ปิดหน้าต่างค่ะ
เพราะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็จะปลูกผักใหม่อีกรอบรอบรรยากาศให้ดีกว่านี้ก่อนมะเขือด้วยนะคะสามต้น
หนึ่ง เราปลูก
แต่ตายหมดแล้วค่ะเราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองนะคะ
เรา
ทุกคนไว้รอบหน้าค่อยปลูกใหม่ค่ะ
คน
นอกจากดอกทิวลิปแล้วนะคะ บ้านเราก็ยังมีดอกเดซี่ และก็ดอกฟันสิงโตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะคะทุกคนน้องๆเบ่งบานต้อนรับแสงแดดในวันนี้นะคะ
และ น
สวยงามมากค่ะเราเป็นคนที่ชอบดอกเดซี่มากเลยนะคะ
ค่ะ
เห็นแล้วสดชื่นดีค่ะฟันสิงโตก็สวยงามไม่แพ้ดอกเดซี่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
น้องๆเบ่งบานเหลืองอร่ามเต็มสนามหญ้าบ้านเราเลยค่ะทุกคน เราก็แอบถ่ายน้องผึ้งนะคะ มากินน้ำหวานในดอกฟันสิงโตด้วยค่ะบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะคะป๊าป๊าก็ พาเราดื่มเบียร์ค่ะ มีให้เราเลือกดื่มอยู่สองแบบนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ใช่คอดื่มเบียร์ด้วยสิ
ขา
นานๆดื่มทีมันก็ขมมาก เบียร์ที่เราเลือกก็จะเป็นกระป๋องสีเขียวนะคะทุกคน
จ้า
ป๊าป๊าก็จัดให้จ้า เทให้เราดื่มอย่างรวดเร็ว สรุปแล้วเราก็ลองดื่มเบียร์ทั้งสองกระป๋องเลยค่ะ โอ้แม่เจ้า ขมมากๆค่ะสีหน้าเราก็รู้นะคะทุกคนว่ามันขมขนาดไหน
ดูจากสี
<laughs> ได้เวลาเราสามพ่อแม่ลูกชนแก้วกันแล้วค่ะ อ้าว ชนชนชนเยอะที่สุดก็ไม่ใช่ใครนะคะ
คนที่ดื่ม
ก็จะเป็นป๊าป๊าของเรานั่นเองทุกคนค่ะย่างของเราใกล้จะสุกกันแล้วค่ะ
ปิ้ง
ต้องบอกว่าพวกเราก็หิวกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรกันเลยป๊าป๊าไปเอามันฝรั่งมาปิ้งย่างตั้งแต่ตอนไหน
ว่าแต่
ที่กินเยอะที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็จะเป็นป้าป้าของเรานี้เองว่าด้วยเรื่องปิ้งย่างของฝรั่งนั้นเราขอเมาส์หน่อยนิดนึงนะคะป้าเวลาปิ้งย่างนะคะ
เอ่ย ถ้า เรา คะ
ถ้าไม่ดำก็คือไม่สุก ต้องสุกและกรอบถึงจะกินได้เท่านั้นค่ะไม่รู้ว่าฝรั่งบ้านอื่นเป็นเหมือนฝรั่งบ้านนี้ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนบ้านนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ ต้องดำต้องไหม้เท่านั้นถึงจะกินค่ะ ส่วนตัวเราก็จะบ่นตลอดเวลานะคะป๊าป๊ามันไหม้เกินไปแล้วจ้า
ค่ะ ค่ะ
ต้องได้เบรกป๊าป๊าไว้นะคะ
ค่ะ
ถึงจะได้กินแบบไหม้ไม่มากป๊าก็จะเป็นคนปิ้งย่างนะ
ปรับ
ส่วนเรากับลูกสาวก็รอกินค่ะ
ขา
ก็นั่งกินท่ามกลางแสงแดดนะคะทุกคนบรรยากาศร้อนแต่รู้สึกว่ามันอบอุ่นดีค่ะ
ค่ะ อย่าง
ที่รู้ๆกันว่าต่างประเทศอากาศจะหนาวร่างกายของเราไม่ค่อยได้รับแสงแดดล่าสุดเราเพิ่งไปซื้อวิตามินซีและวิตามินดีมากินเสริมค่ะ
ร่าง เลย
เราเข้าใจแล้วว่าเวลาฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยทำไมถึงชอบอาบแดดกันนักหนา
ค่ะ ทำ
ด้วยเหตุผลนี้เองค่ะ
อืมหอมหอม
นอกจากจะได้ผิวสีแทนแล้ว
อืม
ยังช่วยเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกายคิดว่าทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ
และเรา ขอบค่ะ
ทุกคนที่รับชมและรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ